สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับก็นำพระมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนาม รุ่น125ปีวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับรุ่นนี้จัดสร้างปี 2564 นะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ ครับเรื่องประวัติหลวงปู่เอี่ยมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมท่านเป็นเกจิยุคต้นๆนะครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อ หลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามรุ่น125ปีนะครับ หล่อ ด้านหน้านะครับเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ส่วนด้านตรงสังคติก็จะมีปั๊มตาวัดนะครับ ด้านหลัง มียันนะครับ แบบนี้อันนี้ผมไปเช่าบูชาจากที่วัดมานะครับ ผมว่ารุ่นนี้ทำได้สวยงามนะครับรูปหล่อจะมีรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมก็จะมีทำกันทุกรุ่นนะครับรุ่น100ปี115ปีนะครับ รุ่น111ปี115ปีนะครับก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมด้วยทุกครั้งนอกจากพระปิดตาแล้วก็ทรงข้าวหลามตัดนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ทำทางวัดสะพานสูงได้ทำก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้ด้านล่างนะครับของรุ่น125ปีก็จะพิมพ์125ปีนะครับแล้วก็อุดผงแล้วก็ฝังพลอยนะครับเป็นผงพุทธคุณของหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ยังมีพลอยอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นผงพุทธคุณนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ครับเนื้อหาสวยงามนะครับเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงส่วนการพิธีการปลุกเสกก็ปลุกเสกกันวันพฤหัสที่18มีนา2564นะครับขึ้น5ค่ำเดือน5ก็มีพระเกจิอาจารย์ปลุกเสกทั้งหมด18รูปนะครับเช้า9รูปแล้วก็ช่วงบ่าย9รูปนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อเสน่ห์นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อตีวัดหูช้างนะครับหลวงพ่อสมพงษ์วัดป่าเลไลหลวงพ่อสมพงษ์วัดกู้นะครับหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสราชสงครามนะครับผมหลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามนะครับหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับอันนี้เป็นพระอาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับบางส่วน นะครับการปลุกเสกก็จะเช้า9รูปแล้วก็ช่วงบ่ายอีก9รูปนะครับปลุกเสกขึ้น5ค่ำเดือน5นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อ รุ่น125ปีนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็มาในกล่องแบบนี้ ครับผมทำจำนวนก็ไม่ได้มากนะครับครับคาดว่าน่า จะหมดในไม่นานนะครับ นี่ นะ ครับวันนี้ก็เลยเอาพระที่เพิ่งจัดสร้างแล้วก็ไปไหว้มาก็เอามาให้เพื่อนๆแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ